คือหมุนจังซี่เนาะบัดนี้เนาะ
สัญญาณไม่ดี
ไม่ไม่ไม่ เอาเธอเอา เธอดู เธอหันไปทางปุ่น
หันหยังเดียวนี่
ใช่มาเห็นเปิดพอ
เอาคนจะเมื่อใดทายคนจับป่าอยู่ เห็นเราเต็มจอพือลืออยู่นี่
เอา
กดยังนี่
กดแล้วไปแล้ว
ใส่เวลามัน
เออมันอยู่ซึ่ง
ล่างจากน้ำไปพวงล่างไปน่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะพี่น้อง
มันแมน มันแมนบ่เฮ็ดใส่ตัวนี้ได้เตี่ย
อ่าแต่ว่าฉันบ่ให้เห็น
เอาบ่ล่างอีกบ่ ล่างให้สู
ช่องอะไรนี่คุณป่วง
ล่างอีกเนี่ย
ยายป่วงลำเพลิน OFFiCIAL วะ
ลำเพลินจีนเปิ่มโอ้
ยายยายป่วงตีนเปิ่มลำเพลิน OFFiCIAL
ลำเพลิน Official
คือว่าเป็น
สวัสดีค่ะพี่น้องพ่อกับแม่หนุ่ยทางช่อง ยายป่วงตีนเปิ่มลำเพลิน OFFiCIAL เนาะค่ะ
จ้า
เมื่อนี้เฮาสิมาเบิ่งกันว่าคุณนายปวงเราสิเฮ็ดหยังกิ
แล้วต้มลูกเจ้าของ
น เอาคือว่าจังสันอีหยังต้มลูกของ
ถ้าเบิ้งโลดจะเฉลย
ยกขึ้นก่อนคุณปวงแต่ว่าฉันบ่เบิ่งฉันบ่ทายตอนเธออันนี้ดอก
ต้ม
เอาเธอคือหันดากใส่เต็มพื้นจังสิ ไม่เป็นไรฉันไม่จับตรงหม้อหรอกปวงฉันฉันดูแค่ตัว
ต้ม
สัตว์ที่เธอทำเฉยๆ
ต้มทายาทเจ้าของ ทายาทเจ้าของทายาทยายนุ่ยทายาทยายบุญ ทายาทยายปุก
ไปได้ยัง
สมหุ่นเป็นตาหักตาหัก
มีฝาไหมอ่ะ
ไม่มีฝา
เอาฝามาหน่อยแม่นั่นไอ้ถาดนั่นน่ะ
อุ้ย
เอามานี่ตะชอนน่ะ
ปวงทำไมชีโพเธอเหมือนสิ่งที่เธอต้มจังเลย
ก็บอกแล้วว่าทายาท
ไม่ไม่
เนา
เอาปวงถือ จะปลาลงหม้อ
อันนี้ เวลาเฮ็ดอาหารของแม่บุญ แม่นุ้ยบู๊ถักเปียเป็นพจมานนั่นหนู
อ้าว
เออหมดหมด
เอา
โอ้ย
เดมาเดมา
โอ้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 
อันนี้คือ
อ๋อกระช่อนฉันมากปวง
ทอดปลาดุกค่ะ ทอดปลาดุกเลี้ยงลูกเต้านะคะ
มีลูกแม่
เลี้ยงพนักงาน
ร้อน ฉันทอดตั้งแต่จะม่วงถามฉันแน่
แม่ทอดปลาแต่จากโมงปลาจากโลมือนี่
โอ้ยทอดว่าสี่สิบกิโล แล้วฉันเป่าอีกประมาณสิบกิโล
อืม
ฉันทอดตั้งแต่เที่ยงแล้ว
ไม่ใช่ สิบเอ็ดโมง
ห้าโมงเช้า
สิบเอ็ดโมงเพราะเราดูนาฬิกาอยู่แล้วก่อนวางกระทะ
อันนี้
เสร็จ
อันนี้เมนูของยายป่วงค่ะ
ปลาไม่เสร็จก็คนเสร็จ
โอ้โอ้ยนี่จับได้บาทนี่ อันนี้เมนูของยายป่วงอยู่สิ
อย่างเมนูของยายพวงจักเมนูคืออีหยัง
ฟดอ้อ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 เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ต้มทายาทเหรอ
อ่า ไปอึ่งมาพี่น้องไปตลาดกลางดงมา พดอ้อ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 เลยใบมะขามก็อยู่นี่นะคะ
ใส่นุกใส่แว่นไปแล้ว
ใบมะขามก็อยู่นี่นะจ๊ะ
ว่างไว้หันละว่างไว้หันละ
แล้วมันไม่เปรี้ยวค่อยเอาใส่
อย่าไปว่างดิน พี่พี่พี่มองตา
ไม่สงสัยสิ
ผู้ใดนี่พี่น้อง
ให้คือคอย ปวดท้อง
แม่เจ้าสิว่าเบิ่งหยัง เอาเบิ่งให้ดูเพิ่นบ่เป็น เจ้าคือเบิ่งเป็นก็ข่อยบ่ก็คือบ่เป็น
มือว่านมือก้อนเหยียบใจ เอ้าเด็ด
ปลาพี่น้อง
อ้าวเมื่อวานแดดเอาครับแล้วเมื่อก้อนอยุดงเราคิดเบิ่ง
ทอดปลา
บอกเขานั่งกินข้าวลงครัวเรา
เจ้าได้เงินจะเทื่อแล้วนี่
บ่
คอยอยู่ได้ยังไงก็ครัว
แล้วก็บ่ถามหาพร้อม
ก้อน
โอ้ยอย่าขึ้นไปเฮ็ด
ฮะ เขารู้จักความสิเฮ็ดดอก
แล้วมอนเดี๋ยวว่าเราไม่เราคุยกันเล่นเนี่ย
ตัวแซ่บปลาอีหลีปลาแซ่บอีหลีพี่น้องเอาไปกินแล้วเทื่อนึง
ไม่น้อยก็จะกินของสิ
ฮะ
ไม่มีไปที่เหลือมา
นี่ไฟที่เหลือ
บ่มันหยิบเอง
รับไปย้ายมีผมเด้อ
มันหยิบเอง
เอามันค้อนน้ำไผ่
จักแล้ว เขาต้องให้ที่อยู่หัน
ฮะ <laughs> มันก็บ่ได้ปากน้ำไผ่ซั่นดอก เอาม่วนนี่
มันหายอยู่แต่ว่าเขาว่าจะแจกกันแล้วนะมันแล้วมันจะมาอยู่บ่
อืม
มาจังไหนเบิ่งซื่อๆก็บ่ปากปานนี้เอา
ห่วงมันปากออกอากาศบ่ได้เรื่องมันน่ะ
อ๋อเหรอ
อันนี้ นี่มันเราบอกว่า
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปบอกป่วงเนาะ
<laughs> เอาคือบ่หมอนให้เราแหน่เฮ้ย
ยายบ่มีปวดท้องแล้วจะปวดเยี่ยวโอ้ยหมดกัด
จมดีดีเกิดเป็นไม่ใช่บุญ
เอาหมดกัดเนาะผู้ใดมารับโทรศัพท์ หนูใด
บ่จม บ่จมอันนึงก็จมอันนึง
ต้มตัวปากก็มีเว้าเด้
เมื่อวานวานมีดบ่เข้าก็เลยว่าพุ่นไปรับใส่ปากไม่เย็นอันอัน บุญซั่นดอกบอกเด็กน้อย
เออ
จมข่อยบ่ได้ ผู้ใด TikTok
อืม
หาให้แน่ล่ะ
ที่เหลือมือแรงกินอีกว่าเขาคือบ่ขอปลาพันให้ผู้ใดได้โตเป็นคนแรกเด้
ขอบคุณครับแม่
ปลาน่ะ เออเอาไปกินนั่นโลดเพราะว่าแม่ว่าสิแจกแจกยังพอแรงอะนะเอาไปแล้วก็แล้วไป
เพิ่นว่าค่าช่องมึงถือกได้เลยนี่ค่าช่องกูซื้อนี่ <laughs> อันนี้ล่ะอันนี้แหละนี่อันนี้เรียบ
แม่ ขอบคุณช่องแม่พวงเลย
อันนี้กินได้แล้ว
เรียบร้อย
อันนี้กินได้
อัน
มาจ้า
ลูกอันนี้เรียบร้อยค่ะอันนี้ให้เลย
นี้ให้ค่ะตอนนั้นยังไม่ให้นะ
อันนี้ อันนี้กินได้แล้วมาค่ะ
กินได้กินได้ลูกกินได้
ไอ้ที่ทอดแล้วไม่ให้อันนี้ให้ได้ได้
อันนี้กินได้
ครับ
เอาไปเลยเอาไปเลย
โอเคครับ เดี๋ยวเอาเขาก่อนครับ
เออกินให้ผมโป่งไปเลยลูกกินให้ผมโป่งไปเลยลูก <laughs> โอ้ย
ไข่ต้มยังนี่ไข่ต้ม
อันต้มทายาทค่ะลูก
เนี่ยทายาทอสูรสิ
เปิดดูค่ะทายาทแม่พวงกับทายาทแม่บุญค่ะ
อึง
หยาบคาย
มันเปิดกับโลก
มันก็รู้โน้ตแม่ว่าใส่แค่นั้นมันก็รู้แสดงว่าเมื่อก่อนแม่กับยายปองคือเอิงมันบ้า
แมนเอาบริวาได้นี่ใครมาเบาใครว่า
อืม ต้องลากว่าแหละว่าท่านน้องบ่ตอบไว้ปานนั้นดอก
แมน
มันต้องลากว่า
ใช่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 
อืมอันลาสันดาลาสันดาเนาะดีดีเด้เขาบ่ได้โหลดเด้ลบแล้วกันให้ก็เห็นบ่โหนดลาสันดานั่นน่ะลูกมึงยามดูๆเด้อ
<laughs> ย่างให้ผมโป่งเดี๋ยวบ่สวยดอกหนู
หอมเลยนะข้างหลังหอมนะขามมามันต้องหลายใส่ส่งกินได้บ่เนาะเนาะมาซิมน้ำมันเด้อจะได้เท้าออก
ได้ได้ได้
สปีเท้าซิมน้ำมันสุกแล้วแต่ว่ามันพันเปียซื่อแต่มันจะได้เท้าก้อนบักขามออกนี่สมโพธิจักบาทนี่
ร้อยแปดสิบ
แพง
แพงคัก
อยู่บ้านโลละร้อยห้า
ยังอยาก หังอยากโอ้โลหนึ่งสามร้อยพุ่นน่ะ
อุ้ยเฮือเท่าไรก็พ่ออึ้งอยู่บ้านเฮาโลเท่าไหร่ก่อนอึ้งแหมมันแม่นร้อยห้าได้เนาะแม่นอยู่ปีนั้นแหม่ปีนเอามางามแต่ฮะนี่
อันเนี้ยนุ่มโจมาไปค่ะ
ยังจ้า
ยังคำคำ
เดี๋ยวนี้มาคำคำว่าสิบ่นอนหลับก่อนจะท่านในนอนตะมุขึ้น
จ้า เออ
จะเฝ้านอน
อันม่วนพ่อแหลม
ระยะ
ไปแห่ก่อน
ม่วนจืนคือกันมาคำคือกัน
จ้า
จ้า
จะมาหาพ่อแหลมติจ้า
มาเอากาแฟแหม่โทรบอกแล้วว่า
โอ้รอบคำรอบคำของอยู่ในรถเพิ่น
พ่อแม่เจ้าเสียกาแฟนะพ่อแหลมบ่
อันทั้งอันนุ่มโจอันคุยกันกับอันเพื่อนไปแล้ว
เออ
อ๋อจ้าจ้าจ้า
เลยยานเจ้าของนอนหลับก่อนเพื่อนหนูได้อันนั้น
อ๋อ อืมไปเว้าเรื่องอึ้งก่อนเนาะมันได้จบอึอันพวงปีปีปีกายไปหาลูกชายอยู่สระบุรี
อืม อืม
ก็ขึ้นแฟตเนาะแฟตตำรวจจากจากมาเอาบัดนี้เสียงอึ้งห้องเว้าเล่นกันเด้กับหมู่เพิ่นลูกชายน่ะเข้าเวรบัดนี้หมู่ข้างห้องน่ะสวนกันพ่อเขาไปไต่อึ้งบ่ว่าแต่เพิ่นคนนั้นเป็นคนร้อยเอ็ดหรือสารคามนี่ล่ะหมู่เพิ่นเว้าเล่นๆแม่ไฟสายไปกันแหมไป
อืม ได้อยู่ว่าซั่นติหั่น
เอาพวงกับคู่ใส่กับคู่น่ะกับคู่อาบน้ำเขาเนี่ย
กับภูเขาเออ
เครื่องนึงที่แรกพอเอาถุงไปถุงหิวน่ะ
อันนี้ละอันนี้ครับ อยู่นี่แหละครับเดี๋ยวอยู่นี่ละนี่นั่นเดี๋ยวนางอยู่ทั้งรถนั่นเดี๋ยว อันนั้นนางทั้งรถนี่
เออ บัดนี้อัน ที่แรกพอหิวมา นึกว่าเราตัว
เราสนใจเสีย
บ่แย่เล่นตัวกะยะเว้าติล่ะตัวสิทายตัวกะทาย
<laughs>
เอาแห่งมาเมียแต่จังหวัดเลยเดี๋ยวนี้ อันบัดนี้อันหิวมาเต็มถุงใหญ่ๆพวงหิวมาก่อนมันเอาถังไปนึกว่าเราล้อเล่นแม่ไปเขาเดียวหิวมันแม่
เออ
บ่ได้เอาหยังไงในหมองทางมันเป็นสิเป็นปูนเทสิมันสิเป็นน้ำไหลนะ
โอ้มันห้องอยู่ห้อง
เออเพราะว่ากำเอากำเอา บัดนี้มาเอากับครูไปบัดนี้
อืม
จักเสียจังไดลูกลูกก็เป็นคนใจบุญบ่ให้ฆ่าสัตว์บ่ให้กินปลาสุกบ่ให้กินอันซื้อปลาดิบมาเฮ็ดให้ให้กินปลาที่ตายแล้วคนที่เป็นตำรวจ
เออ เออ
บัดนี้ห้องว่างๆห้องข้างว่างเอาใส่ถังโฟม ไปเสี่ยงลูกไว้กลับบัดนี้ไปหาลูกอีกคนหนึ่งที่สมุทรปราการ
อืม
กลับมายังสิมาเอาอึ่งพะนะมันกัดโฟมเต็มห้องนั้นอยู่ปวง
อืม
ออกจากถังถังโฟมแหม่
เออ
เอาไปใช้ภูมิ
จับได้คือเก่าแม่นบ่
ได้ย่วงบ่เบิด
เพราะมันบ่ออกจากห้อง
มันบอกเจ้าของถ้ามันลงท่อน้ำประปา มันไตเบิด
อ๋อ
ได้แน่บ่ได้แน่
เออ
แต่ว่าที่แรกถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโอไปบ้านอยู่บ้านเมืองยังนี่ผู้ใดว่าป๊าด เอามาเพียแน่มาเพียแน่บ่เอาไปขายไปไปพี่น้องกินน่ะมัน
อืม
ได้แน่บ่ได้แน่หลายอีหลี
เบิ่งหมอก่อนพี่น้อง
ถ้าเดี๋ยวหาสิบ่เอาข้าวเดียวพอว่า
กดอ้ออ้ออ้อแล้ว เขาเรียกอะไรเนี่ยอึ่งชัยโย
ชิมน้ำมันสิ ว่ามันเปรี้ยวได้ไหม ถ้ามันเปรี้ยวเยอะเกินไปเราก็เอามะขามออก
ได้รับความอนุเคราะห์จากแม่บุญ เครื่องข่าตะไคร้ ความอนุเคราะห์จากแม่ครัววัด
นี่ชิมน้ำเบิ่ง
ต้มอึ่งไชโย
ซึ่งอึ่งชัยโย
พอเราของตามาจำได้น่ะ เกลือชูรสยังไม่ใส่นะใส่ชูรสดีกับเกลือชูรสอยู่ทาง ใส่ชูรสก่อน มันไม่ใส่ชูรสเลย
สมแห้งดีแม่
เออเท้าออกขันมันสมแห้งนะเพราะเพราะว่ากาบ่ถือไงว่ามันสิอยู่หน่อยอยู่หลายแบบนั้นเท้าออก
มันยังไม่เปื่อยเลยนั่นน่ะ
ถ้ามันอันไหนอีกก็เอานั่นใส่
น้ำมันจะแห้งก่อนนั่นเนี่ย
เออเดี๋ยวน้ำใส่อีก มันจะเปรี้ย
เธอซินคอยซะ
บ่ถือดอกแม่
ในกระเป๋าเจ้าในกระเป๋าเสื้อผ้าไหม
เดี๋ยวมันเปียแห้งพอดีแหละเพิ่มนี้ได้ซอยได้เนี่ย
อืม
ทำนี่ละเอามันเปียแบบนี้ คนมันนะ ชาวบ้านไปขออีตู่ไทยไม่ป่วงเดินไปหาหน่อยสิมาใส่นิดนึง มีอีตู่ลาวก็ใส่อีตู่ไทย นี่เขาก็รู้จักการมาเรียนแค่อยู่เนี่ย เออ แม่บ่รู้เรื่องเด้อ ไม่รู้แล้วลูก มีอะไรงานบ่
นี่หยัง
ร้านที่ผมปั่นจะคนของร้าน
บ่มีบ่มี
บ่มี
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวไปหาอีตู่ไทยมาใส่ก่อนนะจ๊ะ